สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายน อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ นิดแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ คนที่คลุมเครือและคนรักเก่านะ นิดแบ่งออกเป็นตะวันตกศาสตร์ไทยใครคิดว่าดูตรงดูได้เลยค่ะนะคะ ของนี้ก็จะเป็นมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึง 15 กรกฎาคมค่ะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยนะ ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทาง อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ ฟังเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นนะ มาดูกับคนที่คลุมเครือเลยค่ะในช่วงนี้นะ ถ้าจากไพ่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่คลุมเครือ มันอาจจะมีอะไรสักอย่างที่เคยให้คำมั่นคำสัญญาในเรื่องของการที่จะมาเจอกัน ในเรื่องของคำพูด อาจจะเคยสัญญาเอาไว้อะไรไว้นะคะ มีเกณฑ์คุณจะได้ตามที่คุณเคยสัญญากันและกันเนาะไพ่ The World ค่ะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะอยู่ไกลกับคุณ อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะไพ่บอก3เหรียญค่ะ สิ่งที่เขาเคยให้คำมั่นคำสัญญา เขายังทำให้คุณอยู่ค่ะยังทำให้อยู่นะ แต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้เขารู้สึกอึดอัดใจมาก เพราะว่ามันเหมือนเป็นการที่ The Fool ก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนที่แบบเหมือนต่างคนก็ทำอะไรก็ซึ่งเหมือนไม่มีแฟนอะประมาณที่ว่าเหมือนมีเขา แต่ก็เหมือนไม่มีประมาณนี้ มีแฟนเหมือนไม่มีประมาณนี้ มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่อาจจะแบบไม่ค่อยได้คุยกัน มันรู้สึกเหนื่อย มันรู้สึกเบื่อ เพราะคุณอาจจะอยู่ด้วยกันมานานแล้วหรือเปล่าหรืออาจจะแบบเหมือนความเข้าใจมันยังไม่ค่อยเข้าใจกันมากสักเท่าไหร่ คนนึงพยายามยื่นให้แต่อีกคนนึงพยายามที่ไม่ค่ะ คือคนนึงอ่ะพยายามที่จะปรับตัวเอง แต่อีกคนนึง ก็ไม่ค่อยอยากจะยอมรับอะไรสักเท่าไหร่ ปัญหาค่ะ ปัญหามันมีอยู่ แต่คือเขาบอกว่าปัญหาคุณต้องแก้ไปเรื่อยๆนะ คุณอย่าแก้ไขปัญหาโดยที่แบบเหมือนทีเดียวตุ้มเลยนะคะ ถามว่าคุณจัดการได้ไหมกับการที่มันมีปัญหาทุกเรื่องทุกอย่าง คุณจัดการได้ คุณสามารถทำได้เองทุกอย่างนะ อาจจะมีการที่ในเรื่องของความถูกต้องที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะ อาจจะมีความที่เรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ถ้าจากไพ่ คุณอาจจะเคยแบบ ให้คำมั่นคำสัญญาในเรื่องของการที่คุณอาจจะจดทะเบียนสมรสหรืออาจจะมีอะไรสักอย่างที่มันเป็นเกี่ยวกับกฎหมายเนาะ เขาก็ยังให้คำมั่นคำสัญญากับคุณค่ะ ก็คนไหนที่ว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบ จะจดทะเบียนสมรสก็มีเกณฑ์ที่จะได้จดนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของกฎหมายนิดนึงเนาะ7ถ้วยค่ะถึงเขาจะทำตัวละล้าทำตัวโสดทำตัว The Fool ไพ่บอก7ถ้วย มันก็เป็นแค่ตัวเลือกมันเป็นแค่เรื่องมโนเท่านั้นนะ เขายังรักคุณอยู่ค่ะมีเกณฑ์ที่เขาจะมาหาคุณมีเกณฑ์ที่เขาจะนำพามาหาคุณนำความรักมาให้คุณอะประมาณนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ของขวัญด้วยนะคะชาวราศีเมษ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎ พอไม้เอ้ยโทษทีค่ะชาวราศีกรกฎชาวต่างชาติชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนกรกฎ แล้วก็ตุลค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ดูซิเขาคนนั้นเขาคิดยังไงกับชาวราศีเมษค่ะ เขาคิดยังไงเอ่ยชาวราศีเมษ สามกทาค่ะ เขามีเกณฑ์ที่เขาวางแผน อะไรกับคุณเหมือนเป็นการที่ เขาอยากพาให้คุณไปถึงฝั่ง เขาคนนี้มีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะ เขามีความลังเลอะแต่เขารักคุณอยู่เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ เขาอาจจะช่วงนี้เขาอาจจะจู้จี้จุกจิกคุณหน่อยนะ ไพ่ The Chariot มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พากันไปเที่ยวต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนอะมันเหมือนประมาณที่ว่าไกลๆหน่อยต่างจังหวัดอะไรประมาณเนี้ยนะมีเกณฑ์ที่จะมาหากันค่ะ The Tower ใจเย็นความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมัน เขาก็รู้สึกว่าคุณก็ดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้อ่ะ เขารู้สึกว่าคุณมีความลับอะไรกับเขาหรือเปล่าโดยที่คุณไม่พูดอะไรให้หมดอ่ะ ช่วงนี้คุณรู้สึกแข็งๆกับเขานะ น่าจะเป็นแข็งในเรื่องของที่เขามีตัวเลือกอะประมาณนี้ คนรักของคุณอาจจะแบบเหมือน มีเป็นคนที่มีเจ้าของอะแล้วคุณรู้สึกว่า คุณแข็งกับเขาเพราะเรื่องเนี้ยแต่คุณเขาก็พยายามที่จะประคับประคองคุณอยู่เขายังให้ความมั่นคงกับคุณอยู่เขายังรักคุณอยู่อะค่ะ เขาจะพยายามตัดจบให้3กระทาค่ะกับ1ดาบนี่นะมันเป็นการที่ ปิดหัวปิดท้ายไพ่บอกว่าเขากำลังวางแผนค่ะนะวางแผนที่จะตัดปัญหาสิ่งที่มันไม่โอเคสำหรับเขากับคุณเขาจะตัดปัญหาให้มันดีขึ้นค่ะไพ่มี1ดาบแล้วก็1กระทาก็คือความหมายว่าเขาพยายามจะตัดจบอะไรสิ่งที่เขามีอยู่เพื่อจะมาเริ่มต้นกับคุณนะคะเขาอยากมีฐานมั่นคงกับคุณเขาอยากจะแต่งงานกับคุณอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ชาวราศีกรกฎค่ะ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ ค่ะ โทษทีนะคะ แนวโน้มอนาคตข้างหน้านะคะ ไพ่บอกว่าเขาก็รักคุณนะ ถ้าจากไพ่นะ เขารักคุณดีอยู่นะ มีหนึ่งถ้วย เห็นครั้งแรกเขาก็ชอบคุณเลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะยังไง แต่ไพ่บอกเขามีความเกรงกลัวคุณมากขึ้น พยายามนิ่ง พยายามที่จะไม่มีเกณฑ์ที่อยากจะทะเลาะอะไร แต่ไพ่บอก The Tower มีเกณฑ์ที่คุณจะพูดบอกเลิกแบบกระทันหันนะ สิ่งที่วางแผนเอาไว้มันก็อาจจะพังได้นะคะ มันอาจจะเป็นแค่ชั่วคราวนะ เพราะมีไพ่หยุดชั่วคราวค่ะนะ สุดท้ายคุณก็ยังวนกลับมาหากันอยู่กลับมาพูดคุยกันอีกนะคะ มัน The Hangman คุณก็คิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันคงเป็นไปไม่ได้แน่เลยนะ คุณเลือกที่จะเงียบจะนิ่งดีกว่าไหม นะ เลือกที่จะเก็บความรู้สึกตัวเองดีไหม ไพ่บอกว่าคุยไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ค่ะนะเขาอะจริงจังกับคุณมากนะ เขาโกรธกับคุณมากที่คุณเลือกที่จะทำอย่างนั้นนะคะ ถ้าจากไพ่จริงๆ เขามีความมั่นคงให้กับคุณ มีความวางแผนให้กับคุณแล้วว่า อนาคตจะไปยังไง จะอยู่ยังไง จะทำยังไงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีเมษค่ะนะ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ มันมีความวุ่นวายเหมือนกัน มีความสับสนเหมือนกันค่ะ ดูจากไพ่เนาะ แต่ถ้าให้ดีจริงๆก็คือเหมือนเป็นการที่เราคิดว่าเราตัดสินใจแล้วสบายใจทั้งสองฝ่ายก็ลองตัดสินใจดูนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ ราศีเมถุนนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่แนะนำให้กับแนวโน้ม อนาคตข้างหน้าคนที่คลุมเครือด้วยค่ะ ไพ่แนะนำค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเอายังไงนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ คุณอยากจะไปออกเจออะไรสิ่งใหม่ๆแล้วอ่ะ คุณเตรียมพร้อมแล้วเห็นปะ ลองคุณมองแบบไปข้างหน้าแล้ว ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณค่ะ อย่างที่คุณหวังไว้ คุณอยากจะเจอเนื้อคู่หรือเนื้อคู่แท้ๆ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้แบบนั้นนะคะ ก็ลองดูค่ะ มาดูซิคนรักเก่าค่ะ ขอไพ่ให้กับคนรักเก่าด้วยค่ะ คนรักเก่าของชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ สามดาบ เหมือนคนที่อกหักเนาะ หกเหรียญ เขารอให้คุณติดต่อไปนี่ แต่จริงๆอ่ะ แฟนเก่าของคุณมีตัวเลือกเยอะนะ มีตัวเลือกเยอะค่ะ เป็นคนที่โลเลไปเลยอ่ะ ก็คือพูดง่ายๆเขามีเยอะตัวเลือกเขา Wheel of Fortune ค่ะ มีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อหรือสื่อสารคุณมานะ แต่ใจเขาก็ยังแบบยังรักคุณอยู่อะ ยังห่วงคุณอยู่ พอเห็นคุณมีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะนู่นนี่นั่นเขายังมีความแบบเกณฑ์ที่จะแบบห่วง เขาก็รู้สึกว่า คุณดูแข็งๆใส่เขาเหมือนกันไพ่บอก The Chariot ค่ะ เขาจะวนกลับมาในวันที่แบบหึงหวงคุณอะ The World ค่ะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนไพ่เด่นเนาะ ชาวราศีเมษอาจจะอยู่ไกลและมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลไปพักผ่อนนะคะไพ่บอกเดทถ้าเรื่องโรคภัย ช่วงนี้หมดไปก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะ สามถ้วยค่ะ เขาเห็นชาวราศีเมษดูมีความสุขดีโดยที่ไม่มีเขา The Tower เขารู้สึกพังจังเขารู้สึกสามดาบเขารู้สึกอกหักรู้สึกว่า ทำไมเราเศร้าอยู่คนเดียวแต่ทำไมชาวราศีเมษแฮปปี้จัง ไพ่อาจจะสลับได้นะคะก็ฟังไว้เป็น guideline มันเหมือนเป็นการที่แบบว่าเขาก็รู้สึกว่า ดูเหมือนชาวราศีเมษแข็งๆใส่เขาก็มีเกณฑ์ที่เขาอยากจะวนกลับมาหาคุณแต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นแม่ไม้หรือพ่อไม้ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎพิจิกนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ขอไพ่แนะนำไพ่หน่อยสิคนรักเก่าเขาคิดยังไงกับคุณอยู่ชาวราศีเมษ เขาคิดถึงคุณเขารู้สึกเบื่อจัง มีไพ่ความลับเนาะ ไพ่เดทเขาคิดว่ามันคงจะจบไปแล้วกับความสัมพันธ์นี้ เขาเสียใจค่ะ การที่เลิกกันไปเพราะในเรื่องของที่แบบมีความลับอะที่เขาทำอะไรลับหลังคุณนี่แหละ เขารู้ตัวแหละว่าเขาทำคุณเสียใจทำให้คุณแบบว่า The Tower ไม่รู้สึกว่าไม่โอเคเลย มันเหมือนเป็นการที่คุณก็โกรธเขามากทีเดียวค่ะแต่เขาก็อยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นหกคทาค่ะมีชัยอยู่นะ คุณก็ยังแข็งอยู่เขาก็แข็งอยู่เหมือนกันนะแต่คุณรู้สึกว่าคุณแบบเหมือน แข็งมากๆอ่ะมาง้อก็ยากนิดนึงนะใครจะง้อชาวราศีเมษยากนิดนึงนะคะเพราะว่า คิงกับควีนถือดาบแล้วอ่ะ ยากนิดนึงค่ะ The Fool โทษทีค่ะ The Tower เขารู้สึกว่า มันพังไปแล้วอ่ะ แต่ด้วยความที่แบบเขาก็อยากเอาชนะคุณก็คือเหมือนเป็นการที่อยากกลับมาเป็นแฟนคุณอีกครั้งหนึ่งอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากพยายามใหม่ นะเห็นคุณนิ่งมากใจเขาก็คิดว่าคุณนิ่งเนี่ยเพราะคุณมีคนใหม่แล้วหรือเปล่านะตัวเขาก็มีนะคะตัวเขาก็มีเจ้าของอยู่นะมีตัวเลือกเยอะ แต่เขาจะพยายามสื่อสารและพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งคือในที่นี้เหมือนเป็นการที่ว่าเขาไป ไปมีคนอื่นเนี่ยก็คือเหมือนเขามีอีกคนนึงอ่ะเขาไม่ได้ happy เขาเสียใจเขารู้สึกแบบไม่โอเคเลยก็เลยอยากจะวนกลับมาหาคุณกลับมาสื่อสารกับคุณว่าคุณน่ะใจเย็นกับเขาหรือยังคุณใจอ่อนกับเขาหรือยังถ้าจากไพ่นะคะมันเป็นช่วงหนึ่งที่เขาอ่ะจะตื้อคุณหนักมากจะดื้อมากพยายามมากค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกค่ะราศีเมษนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ไพ่บอก Wheel of Fortune ขึ้นมาเรื่อยๆตลอดเลยสำหรับคนรักเก่าเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงให้คุณ ในแบบที่แบบดีขึ้นแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะยอมไหมที่จะให้เขากลับมาในชีวิตของคุณอีกคุณก็ลองคิดดีๆค่ะว่าคุณอยู่แล้วคุณแฮปปี้ไหมหรือคุณจะเศร้าอีกไหมนะคะ มันมีการที่เหมือนคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยากจะไปเจออะไรสิ่งใหม่ๆละ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์เริ่มต้นอะไรใหม่ๆไพ่บอกเริ่มต้นใหม่ค่ะ หาคำตอบให้กับตัวเองค่ะลองหาดูนะ ไพ่บอกค่ะ ว้าวคุณน่าจะไม่เลือกสิ่งนี้คุณเลือกที่จะเอาสิ่งใหม่ๆมากกว่าลองเปิดใจลองหาสิ่งใหม่ๆดีนะคะ ลองคิดดูว่ามันโอเคไหมสำหรับคุณใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างอย่าอินจนมากเกินไปอย่าดราม่าจนมากเกินไปนะคะถ้าใครดราม่าถึงกับการฆ่าตัวตายเลย นิดลบคอมเมนต์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ